สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ชีวิตประจำวันของวิไลเนาะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนกะตั้งแต่วันที่เท่าใดพี่น้องจ๋า ตั้งแต่วันที่ 19 เนาะ แต่วันที่ 19 ฝนตก 19 วันที่ 20 วิไลกะไปอัน วิไลไปอัน อิหยังนะ เขาเอิ้นอิหยังก็ <laughs> วิไลไปซอยกันเฮ็ดอันแนวกินเพื่อสิสังฆทาน บัดพอมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้มื้อไปเฮ็ดสังฆทาน พากันไปวัดไปเฮ็ดสังฆทานกะฝนตก ฝนริน ฝนตก บัดอันกลางคืนก็ตกเมิดคืนพี่น้องจ๋า แล้วบัดนี้กลับมาจากสังฆทานกลางคืนก็ คืนก็ตกเมิดคืน มานี่เช้านี้ก็ตกมาอีก ตกมานี่ก็ตกมาอีก ก็บ่ทันได้ว่านั่น พอแดดออกจักหน่อยก็นั่น พอเอ่ยไปจักหน่อยก็มืดมาอีก นั่น เข้ามาอีก <laughs> ค่ำมาอีก ฟ้าครึ้มๆมาอีกพี่น้องจ๋า คือเฮือนวิไลนี่เนาะ ถ้าฝนตกติดต่อกันหลายๆมื้อแล้วก็ถ้ามีเป็นจั่งซี้ เฮือนวิไลก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ มีพี่เพิ่นเข้ามาถาม สิเป็นพี่หรือเป็นน้องวิไลก็บ่ฮู้ เพิ่นเข้ามาเขียน เพิ่นเข้ามาถามวิไลเนาะพี่น้องคะ เพิ่นถามว่า เอ้า ว่า อันเพิ่นถามว่าฮู้จักฝรั่งมาหลายปี คบกับพ่อใหญ่เห็นว่าคบมากะ 7 ปี 8 ปีแล้วว่าซั่นว่า เพิ่นถามมาเนาะ เพิ่นถามมาว่า คบกับพ่อใหญ่มาหลายปีแล้ว 6 7 ปีแล้ว 7 ปี ปีก็สิเข้า 8 ปี เป็นหยังคืออยู่บ้านคืออยู่สภาพจั่งซี้ พี่น้องขา <laughs> สิให้วิไลไปคันคอเพิ่นแล้วบอกว่าเจ้าต้องเฮ็ดจั่งซั้นให้ข้อย เจ้าต้องเฮ็ดจั่งซี้ให้ข้อย เจ้าต้องอันนั้นให้ข้อยนั่น มันเป็นเงินเพิ่นนะพี่น้อง มันบ่แม่นเงินวิไล แม่นอยู่ แม่นอยู่ เพิ่นดูแล เพิ่นให้อยู่ เพิ่นให้กิน แต่ถึงว่า ถามว่าเพิ่นให้ มันก็มี มันก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องค่ะ แต่มันบ่พอสิได้ว่ารื้อเฮือนหลังนี้ออก แล้วก็เฮ็ดเฮือนใหม่ วิไลก็ปรับปรุง เพิ่นให้มา วิไลก็ปรับปรุง จั่งหลังคานี่เนาะพี่น้องนี่ จั่งหลังคานี่ อันนี้มันเป็นเหล็กเนาะ หลังคาอันเก่านี่มันต่ำ พี่น้องเห็นหม่องแจ้งๆ นั่นบ่ ปกตินั่นมันสิสุดแค่กำแพงพี่น้องค่ะ ปกติหลังคาตัวเก่าน่ะ มันสิสุดแค่กำแพง มันสิต่ำลงมา บัดนี้มันเป็นไม้ มันเป็นไม้ แล้วมันเป็นหลังคาสังกะสี หลังคาสังกะสี แต่ว่าบัดนี้มันเป็นแค่ในช่วงตัวครัวเนาะพี่น้องคะ มันเป็นแค่ในช่วงตัวครัว เดี๋ยววิไลสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง ตะกี้นี่ ตะกี้มันเป็นไม้เนาะ บัดนี้มันเป็นแค่ช่วงในตัวครัวเนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นไม้มันก็เป็นช่วงในตัวครัว พี่น้องเห็นขอบกำแพงบ่จ๊ะ นั่นคือขอบกำแพง อันเก่า อันเก่าที่หลังคาอันเก่านั่น หลังคาอันเก่านั่นมันสิติดกันกับกำแพงเลย คือกับขอบเหล็กตัวนั้น บัดนี้วิไลมาเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องจ๋า นี่คือวิไลเฮ็ดได้ประมาณ 2 ปี 2 ปี 3 ปีแล้ว 2 ปี 3 ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นพ่อใหญ่อายุ 60 เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่อายุ 60 แล้วลาว พ่อใหญ่อายุ 60 แล้วลาวออกจากงาน ออกจากงานมาลาวก็ได้เงินก้อนมาเนาะพี่น้องเนาะ คือเพิ่นได้เงินตัวหยังของเพิ่น วิไลก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าเพิ่นได้เงินก้อนอิหยังมา ก็วิไลก็บ่สอบถาม แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยชวนวิไลไปจองรถ จองรถคันนั้น แล้วเพิ่นก็ไปซื้อรถคันนั้นเนาะจ้ะเนาะ ซื้อรถบ้านคันนั้นล่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นให้เงินก้อนวิไลนั่นมา วิไลก็มาปรับปรุง มาปรับปรุงเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้อง นั่นก็แค่นั้นเนาะพี่น้องค่ะ มันบ่พอว่าสิรื้อออก สิเฮ็ดพื้นใหม่อิหยังใหม่ บัดนี้การที่เฮ็ดพื้นใหม่ วิไลว่า จริงๆ วิไลอยากเฮ็ดตั้งแต่เพิ่นให้มาพุ้นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ถ้าจะสิเฮ็ดหลังคา อันแล้วหลังคาตัวนอก เดี๋ยว นี่ ตัวนี้มันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้มันสิเป็นโล่ง หลังคาตัวเก่ามันสิแค่ออกมา มันสิแค่ออกมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ สำหรับบ้านวิไลเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้มันสิบ่มี เป็นหยังจั่งห้องน้ำก็จั่งเป็นหลังคา เพราะห้องน้ำมันอยู่ข้างนอก พื้นตรงนี้มันสิเป็นโล่ง มันสิบ่มีหลังคาเนาะ บ้านวิไลอันเก่าเนาะพี่น้องค่ะ มันสิบ่มีหลังคา มันสิมีแต่แค่ตัวในครัว นี่จ้ะ มันสิมีแต่แค่ตัวในครัว บัดนี้วิไลก็เลยเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ วิไลก็เลยรื้อออกหมด รื้อออกหมด แล้วก็ยื่นออกไปทางพุ้น บ่ให้ฝนมันสาดเข้ามาทางมุมทางพุ้น แล้วก็ขยับขึ้นไปอีก ขยับให้มันสูง วิไลบ่มักมันต่ำๆ แล้วมันร้อนเนาะ วิไลก็ต่อ วิไลก็เฮ็ดยาว ยาวออกมานี่พี่น้องค่ะ เฮ็ดยาวออกไปจนพุ้น จนสิติดกำแพงพุ้น คือว่าให้คุ้มกับตรงนี้ วิไลมีให้คุ้มห้องน้ำไว้เนาะเพื่อนๆ คือว่า ให้คลุมห้องน้ำไว้เนาะพี่น้องจ้า นั่นละวิไลก็เฮ็ดให้มันคลุม เฮ็ดครัวตรงนี้ เฮ็ดให้มันคลุมห้องน้ำ เฮ็ดให้มันคลุมนั่น สิ่งที่แรกวิไลว่าสิทุบห้องน้ำออก แล้วก็ต่อกำแพงเนาะพี่น้อง ต่อกำแพงออกจากตรงนี้ไป ให้มันเป็นครัว มันเป็นยาว บาดนี้ลูกชายก็เลยว่าแม่ ถ้าเฮ็ดแล้วเฮาก็สิได้ทุบ มันก็สิได้ทุบทิ้ง เฮาก็ปล่อยจั่งซี้ซะ เพราะว่าพื้นข้างล่างนี่ ถ้าเฮ็ดขึ้นปุ๊บ แล้วถ้าปูกระเบื้องพี่น้องคะ ถ้าเฮาปูกระเบื้อง เฮาเฮ็ดหมดเป็นแสนนี่ แต่ถ้าเฮามีโครงการ เฮาสิเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ ก็เลยบ่ปูพื้น ก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้ บาดนี้ถ้าฝนมันบ่ดี ถ้าฝนมันปกติ ฝนมันบ่โพดบ่โพนะเนาะ แต่ละปีฝนมันก็บ่ได้ดีซุปีพี่น้องจ๋า มันบ่ซึมมาหลายปีแล้ว ฝนมันคือปกติฝน แต่ปีนี้ฝนมันดี ฝนมัน <laughs> นั่นอีหลี มันก็ซึมขึ้นมา คือว่าถ้าตกปกติ มื้อสองมื้อแล้วก็แล้วไปจั่งซี้ บ่ต่อกัน มันก็บ่ซึมเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นถามข้อยมาเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เพิ่นถามว่า อันอยู่กันจนโดน รู้จักกันโดน เพิ่นคือบ่มาสร้างเฮือนสร้างบ้านให้ใหม่ พี่น้องคะ พี่น้อง วิไลก็เคยบอกแล้วเนาะว่าพ่อใหญ่บ่ได้เป็นคนรวย พ่อใหญ่ก็เป็นมนุษย์เงินเดือน เฮ็ดงานบริษัท เฮ็ดงานออฟฟิศ กินเงินเดือนไปธรรมดา เพิ่นบ่ได้มีเงินถุงเงินถังที่สิมานั่น เพิ่นดูแลให้อยู่ให้กินส่ำนี้มันก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ได้พอไปหารับจ้าง <laughs> ถอนมัน หารับจ้างเสียหญ้า คือสมัยตะกี้เนาะ คือมันก็คือพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง บ่ได้ถึงกับเฟื่อฟ้า บ่ได้มีทองหยองใส่ บ่ได้มีรถใหญ่ขับจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ก็มันก็เป็นน้ำพักน้ำแฮงของวิไล แล้วมันก็เป็นความภูมิใจ แล้วพ่อใหญ่ก็มาต่อเติมนิดๆหน่อยๆ ก็แค่ตรงนี้ เพราะตรงนี้ถ้าเฮารื้อ ถ้าเฮาเอาออก มันก็บ่เสียถิ่ม เพราะตรงหลังคา ถ้าเฮารื้อออก มันก็บ่เสียถิ่มพี่น้อง แต่ถ้าเฮาปูพื้น เฮาเฮ็ดกระเบื้องใหม่ ถ้าเฮาปูพื้น ถ้าเฮาเฮ็ดกระเบื้องใหม่ มันก็คือทุบทิ้งไปเลย ทำลายไปเลยนะพี่น้องค่ะ มันก็คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นพื้นในครัวนะพี่น้องจ๋า มันก็เป็นแค่พื้นในครัว อีกอย่างหนึ่งมันก็ ทางในนี่วิไลก็พออยู่ได้ พอ มันบ่ได้ลำบากจนเกินไปนะพี่น้องค่ะ มันก็พอโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็จั่งคือวิไลบอกนั่นเนาะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นเศรษฐี เพิ่นบ่ได้เป็นคนมีเงิน เพิ่นก็เป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อน และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เงินเดือนบ่ได้หลายเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีเงินเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็เอาไป เอาใส่กับครอบครัว ใส่กับบ้านเพิ่นมาก่อน บัดนี้พอมาฮู้จักกับวิไลแล้ว บัดนี้ก็ มันก็พอได้อยู่ได้กิน พอ ความหมายว่า มันก็บ่ได้ว่านั่น มันก็อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ วิไลบ่ซีเรียสดอกค่ะพี่น้องค่ะ วิไลบ่ซีเรียส วิไลบ่ บ่ได้ว่าคิดหลายแหม คืออยู่ไปจั่งซี้ก็อยู่ไป อยู่เท่าที่มี กินเท่าที่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ วิไลว่าสิไปหาหลาน ที่แรกว่าสิไป ว่าสิขี่มอไซค์ไปมื้อนี้ บัดฟ้าครึ้มมาอีก ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่านัดหลานเอาไว้ว่าสิไปหาหลาน แต่ว่าถ้าขี่มอไซค์ไปก็ย้านฝนตกฮำนำทางเนาะพี่น้องค่ะ ก็บ่แน่ หาเทื่อมื้ออื่นวันเสาร์ มื้ออื่นวันเสาร์ หาเทื่อฝนบ่ตกก็สิได้ไปหาหลานเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้วิไลก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อจ้ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like